ไม้ผลไม่ว่าจะเป็นประเภทใดก็ตามนะครับ โดยเฉพาะฝรั่งนะครับ หรือฝรั่งหงเป่าสือซึ่งเป็น สายพันธุ์หลัก จำเป็นต้องใช้ต้องกินนะครับ มีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยถ้าขาดน้ำ สิ่งที่ตามมาทุกอย่างก็จะ ถ้าขาดน้ำปุ๋ยไม่ถึง โดยเฉพาะ เอ็น พี เค นะครับธาตุหลัก น้ำเนี่ยจะเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง นะครับ ผลผลิตก็จะตามมา สุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บพวกแมลงพวกอะไรก็ ลูกนี้เพื่อนเขาไป แล้ว อู้อยู่ทำไมนะจ๊ะ ไอ้ชมหน่อย ว้าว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  ว้าว นวลเนียนเชียวนะต้องเก็บแล้วครับลูกนี้นะครับเพราะเก็บเพื่อนไปหมดแล้ว หง ห้า ธันวา